ประวัติ วินัย ไกรบุตร เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พ ศ สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่ตำบลเกาะลันตาใหญ่ อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ ในครอบครัวมีฐานะยากจนตั้งแต่กำเนิด เขานับถือศาสนาอิสลาม จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา และศึกษาต่อระดับปริญญาโทบริหารในสถาบันเดียวกัน มีกิจการของตัวเองนอกเหนือจากการแสดงคือ ขายปุ๋ย โดยมีโลโก้เป็นรูปหน้าตัวเอง ชีวิตครอบครัวสมรสกับชลดา แสนสินรังษี หรือ เอ๋ ซึ่งทั้งสองรู้จักกันผ่านอินเทอร์เน็ต เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม พ ศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทั้งสองมีลูกด้วยกันสามคน ชายหนึ่ง หญิงสอง หลังจากต่อสู้กับอาการป่วยจากโรคตุ่มน้ำพองมาหลายปี วินัยเสียชีวิตเมื่อช่วงกลางดึกเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาที ของวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พ ศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงพยาบาล ซี จี เอส สายไหม เขตสายไหม กรุงเทพมหานคร อายุรวม ห้าสิบสาม ปี จากภาวะความดันตกติดเชื้อในกระแสเลือด กระทั่งหัวใจหยุดเต้น นำมาซึ่งการเสียชีวิตในที่สุด เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนายแบบ ถ่ายโฆษณา และเคยเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงของค่ายแกรมมี่ อาร์เอส ประมาณช่วงปี พ ศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้แสดงละครโทรทัศน์และภาพยนตร์ราว สี่ถึงห้า เรื่อง เช่น หอบรักมาห่มป่า พ ศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ผู้ชายหัวใจไม่พายเรือ พ ศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นต้น แต่ชื่อเสียงมีในระดับหนึ่ง ในปี พ ศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เมื่อได้แสดงภาพยนตร์เรื่อง นางนาค ด้วยการรับบทเป็นมาก สามีของนางนาค ทรายเจริญปุระเป็นแม่นาค จากการกำกับของนนทรี นิมิบุตร ภาพยนตร์ประสบความสำเร็จทางด้านรายได้อย่างมาก มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกว้างขวางขึ้นมากด้วย และในปี พ ศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้รับบทบาทอ้ายอินจากเรื่องบางระจัน ภาพยนตร์ก็ประสบความสำเร็จทางรายได้อีก หลังจากนั้นวินัย ไกรบุตรได้แสดงภาพยนตร์ตามมาอีก สามถึงสี่ เรื่อง แต่ก็ไม่มีเรื่องไหนประสบความสำเร็จเท่าสองเรื่องข้างต้น ผลงานการแสดงจึงได้ค่อยๆ ลดบทบาทลง ผลงานภาพยนตร์ หอบรักมาห่มป่า รับบทชลิต ผู้ชายหัวใจไม่พายเรือ รับบทรุด นางนาค รับบทนายมาก บางระจัน รับบทนายอิน งูเกงกอง รับบทเวหา ไกรทอง รับบทไกรทอง โรงแรมผี รับบทหลวงนฤบาล ธรณีกรรแสง รับบทกล้าหรือเข้ม แก้วขนเหล็ก รับบทเมฆินทร์ ปล้นนะยะ รับบทเสือ ปืนใหญ่จอมสลัด รับบทอีกาดำ ซามูไรอโยธยา รับบทสมเด็จพระนเรศวรมหาราช คิวแมน เกษตรกรไทยหัวใจหล่อมาก รับบทแก่น ไอ้แดงพระโขนง รับเชิญ ละครโทรทัศน์ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ฉุยฉาย ช่องสาม สองพันห้าร้อยสามสิบหก คุณหญิงจอมแก่น ช่องสาม รับบทจินตศักดิ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปราสาทมืด ช่องสาม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หัวใจลายคราม ช่องห้า ความฝันของบุษมา ช่องสาม เมียบำเรอ ช่องสาม เมียเถื่อน ช่องห้า หวานใจ ช่องสาม สุรพลคนจริงใจสมบัติเจริญ ช่องสาม ดอกรักบานหลังฝน ช่องสาม ครูบ้านนอก คนทรงจำเจ้าแผ่นดิน ไอทีวี สะใภ้ไฮโซ ช่องห้า หักเหลี่ยมพระกาฬ ช่องสาม ไผ่กำเพลิง ช่องสาม บุญดีผีคุ้ม ช่องเก้า รับบทอาจารย์คง รับเชิญ แหวนดอกไม้ ช่องสาม โรงแรมผี ช่องห้า อาจารย์เติม เซนสื่อรักสื่อวิญญาณ ช่องห้า รับบทศักดิ์ รับเชิญ บางรักซอยเก้า ช่องเก้า รับเชิญ คนเถื่อน ช่องห้า รับเชิญ ศีลห้า คนกล้าท้าอธรรม ช่องห้า บ้านนี้มีรัก ช่องเก้า ผู้กองเจ้าเสน่ห์ ช่องสาม รับบทเสี่ยกร นางฟ้าล่าผีปีสอง โมโนยี่สิบเก้า แม่นาค ช่องแปด รับบทขุนเพชร เชลยศึก ช่องแปด รับบทเกิด ทหารกล้ากรุงศรีอยุธยา รับบทพระยาจันเทพ ช่องห้า เสน่ห์นางครวญ ช่องแปด รับบทขุนทนง พยัคฆา ช่องแปด รับบทอัคคี อังกอร์ ละครโทรทัศน์ ช่องสาม รับบทนายพลมิน ประกาศิตกามเทพ ช่องสาม รับบทชาญ วิญญาณพิศวง ตอนที่เก้า เปรต ช่องแปด รับบทพระธุดงค์ ฝ่าดงพยัคฆ์ ช่องพีพีทีวี รับบทภูผา เคว้ง เน็ตฟลิกซ์ รับบทพ่อคราม ปะการังสีดำ ช่องสาม รับบทสมพงษ์